พบกับ Air Force United ครับซึ่งเกมนี้เล่นกันที่สนามตินสุรานนท์นะครับมีผมกฤษณะพยุงครับ
และผมอาทิตย์อึ่งประเสริฐครับ
ก็มาบรรยายให้ฟังในเกมนี้ครับ สงขลา เอฟ ซี นะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับในฤดูกาลนี้ลงสนามในบ้านนะครับไปแล้วครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนัดแรกนัดเปิดฤดูกาลนะครับเสมอกับกัฟสระบุรีครับสองประตูต่อสองนะครับส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับชนะแคสทูเดย์จันทบุรี เป็นกำลังใจให้กับ แฟนชาวญี่ปุ่นนะครับ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง
ทางด้านกัปตันทีมครับยุทธนาจงนอกนะครับ เรามีทวี
สองพันสิบ นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับสงขลา เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะ แอร์ฟอร์ซ ไปได้นะครับสามประตูต่อสองแต่พอไปเยือนที่ถูกปัดครับ แอร์ฟอร์ซ ก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
นะครับชัยรัตน์หมัดสิรินะครับ ก็ แลกธงที่ กับทางด้าน
เกมเริ่มนะครับสงขลา เอฟ ซี ได้เคลียร์ก่อนนะครับจากซ้ายไปขวาครับได้บุก เว คืนมาครับ อิทธิพล เซดูครับเซดูเซนี่นะครับนี่ย้ายมาจากพนมเปญคราวนะครับลีกกัมพูชา ชัยรัตน์ ซันโตสครับโอ้โดนเตะโยกมาเล่นปีกแล้วหลอกไปได้ผ่านจังหวะนี้ครับเปิดเข้าไป เอดูซันโตสได้มงจังหวะแรกโอ้โห เราว่า
แรกก็ได้เสียวนะครับดูจังหวะนี้ครับ มงไกลแล้วนี่
มณฑลครับจะเปิดฟรีคิกเข้าไปลุ้นจังหวะนี้ มณฑลเปิดเข้าไปในเขตโทษ แล้วโอชนคานครับจังหวะนี้แล้วไม่เหลือเลยครับซ้ำเข้าไป อ้าวผู้ตัดสินยกธงไปลูกล้ำหน้าครับโอ้โห อาลีอินครับดูครับจังหวะนี้มณฑลพลนอกเปิดเข้าไปนะครับบอลนี่ย้อย จะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับแต่ว่าบอลชนคานนะครับแล้วมาเด้งเข้าทางของกฤษณะครับ ตัวหม่งเข้าไปครับปฏิเสธการได้ประตูของไทย พักออกมาครับได้ลองซัดด้วยจังหวะนี้กฤษณะตายวันแต่ว่าประสิทธิ์โชคมาแล้วตามมาตะคุบอ้าว Anusak ได้บอลครับจังหวะนี้ครับยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห Anusak เหล่าแสงไทยครับแผงฤทธิ์จนได้ โอ้โหจังหวะนี้ครับ ประสิทธิ์น่วมสารานี่พลาดเลยนะครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับจังหวะได้ยิงของกฤษณาครับบอลกระดอนพื้นนี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่ตรงกรอบด้วยนะครับแต่ว่าทำไมตะปบแล้วโดน Anusak เข้ามาแย่งไปแล้วก็ดูครับดูไม่ต้องมองเลยครับปั่นจังหวะนี้เข้าประตูกฤษณะเลี้ยงบอลลุยขึ้นมา สับขาหลอกสองจังหวะไปต่อครับยังได้ด้วยเปิดกลับเข้ามาอีกหนึ่งจังหวะนี้แล้ว Anusak เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหทำสองประตูในเกมนี้ครับ โอ้ได้โอกาสยิงสองครั้งนะครับเป็นสองเปิดกลับมาที่ซ้ายกองหลังนี่โมแต่พะวงเสาแรกนะครับ Anusak ก็มงย้อนกลับไปครับ
เคแล้วก็ เอ่อ
ทีม
มีกำลังใจที่เล่นเยอะมากนะครับ ก็ ฟุต
เป็นเกมที่
พี่ยงว่าเกมรุกกับเกมรับไหนเป็นปัญหามากกว่ากันพี่
เอ่อจริงๆเราเราไปดูทองแล้วนะแล้วก็เราได้เซตเกมรับเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ช่วงวินาทีที่แบบเขาจะได้ประตูเนี่ยผมว่าเราประมาทไปหน่อย นะครับแล้วก็มันก็เลยเกิดการเสียประตูซึ่ง ซึ่งการเสียประตูลูกแรกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าเราไม่เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เสียประตูแน่นอนถ้าไม่มีลูกแรกลูกสองก็ไม่มาใช่ไหมครับ เอ่อนี่ก็คือเราต้องกลับไปแก้ไขต่อไป
จังหวะพลาดของประสิทธิ์ครับเสียประตูแรกครับพูดถึงจังหวะนี้
เอ่อผมว่ามันอยู่ในดุลพินิจของของผู้รักษาประตูนะส่วนส่วนตัวส่วนตัวผมเองนี่ก็เอ่อไม่โทษใครนะครับเพราะว่าเอ่อเวลาทีมพ่ายแพ้มาเนี่ย ผมเป็นผู้สอนรับผิดชอบคนเดียวครับ
ครับถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เรามาเล่นนอกบ้านแล้วก็วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่หนักมากครับเพราะว่า ทีมสงขลาเนี่ยเป็นทีมที่ ยังไม่เคยแพ้เลยนะครับแล้วก็ได้แต้มมาแล้วก็อันดับเมื่อปีกายนี้สงขลาก็ทำได้ดีมากนะครับวันนี้เนี่ย เราเกือบเสียประตูให้กับ ทีมสงขลาหลายครั้งนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะ ที่ผู้รักษาประตูเราเซฟไว้ได้หลายครั้งเกมมันจะเป็นเกมที่ สูสีกันไปตลอดเราดูอย่างครึ่งแรกก็อยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับในเกมฟุตบอลนะมีโชค แล้วก็พร้อมกับนักเตะน้องๆของเราทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจกัน ตามเทคนิคที่โค้ชได้วางไว้แล้วก็เราได้จากการ โอกาสที่ผู้รักษาประตูนั้นหลุดนะครับเราถึงถึงได้ประตูเมื่อได้เป็นหนึ่งศูนย์เกมก็คงคงเปลี่ยนไปแล้วจังหวะเรามาได้เป็นลูกที่สองอีกครั้งก็ยอมรับว่าวันนี้เป็นเกมที่สนุกครับขอชื่นชม จังหวัดสงขลาหรือทีมสงขลา เอฟ ซี นะเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ดีมากครับแต่เพียงแต่ว่าจังหวะแล้วก็โอกาสที่จะอำนวยไม่เท่ากันเนี่ยก็ทีมทำให้ทีมแอร์ฟอร์ซถึงมีชัยนอกบ้าน ในในนัดนี้ครับ